ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ ครับส่วน ที่เห็นดูด้านหลังนี่ครับ ของก็ปลูกครับ หลายหลายอยู่กับสิบไร่ครับ ป่าอ้อยหมองนี่ของก็ปลูกครับ น่าจะ อีกโดนนี่ครับคือน่าครบขวบปีพอนะครับจะติดตัดได้ครับเห็นอยู่ด้านหลังนี่ครับเป็นอ้อยของก็ปลูกครับปลูกปีนี้ครับวาง พฤษภาธันวานี่นะครับปลูกครับเป็นอ้อยปลูกไม้ครับ ส่วนที่เห็นดูใกล้ๆนะครับเป็นป่าอ้อยของบ้านเราหล่อๆคือกันครับ อาจจะตัดได้ครับหลังจากกุมภานี่แหละครับ มกราคมพาเนี่ยน่าจะตัดได้ครับเป็นป่าอ้อยที่บ้านเราหล่อๆมาปลูกไว้ครับ เห็นบ่ครับดูด้านหลังไกลๆนะครับเป็นป่าอ้อยของบ้านเราหล่อๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ ส่วนป่าด้านหลังนี่ครับป่าอ้อยนี่บ่ค่อยงามปานใดครับ ป่านี่บ่งามปานใดนะครับที่เห็นดูด้านหลังบ้านเราหล่อๆนี่ครับเห็นบ่ครับ ป่านี่บ่งามปานใดครับอ้อยหมองนี้ ขาดน้ำครับปลูกย่ำแรงทมแรงครับได้บ่งามปานใดครับหมองนี้เดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับไปอีกป่าปลูกไว้หลายอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ
อันนี้ตัดแล้วค่ะ อ้อยตัดแล้ว นี่กำลังจ้างคนตัดอีก ดอกหนึ่ง
อ้อยงามอยู่ครับนี่สองข้างทางนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ งามงามอยู่ครับอ้อยงามปีนี้คือที่ได้ราคาดีอยู่ครับปลูกไว้หลายไร่อยู่ครับบ้านเรารอบปลูกไว้ครับนี่ อ้อยนี่ครับมาเบิ่งครับมาเบิ่งไร่อ้อยน้ำกันครับนี่ ส่วนป่าไร่อ้อยครับนี่มองนี่ก็เป็นงานหน้าจะดีก็เฮ็ดอ้อยครับปลูกอ้อยก็เลยเป็นนี่ก็เลยเฮ็ดเขานั่นครับเฮ็ดเป็นงานหน้าน้ำครับนี่เห็นไกลๆครับเป็นป่าอ้อยของบ้านเรารอๆคือกันนะครับนี่ครับที่นี่ครับอ้อยครับจะตัดอาจจะมีนากุมภามีนาน่าจะตัดได้ครับหลังจากเปิดนี้ปล่อยแล้วครับ เห็นได้ครับเห็นบอกครับข้างหลังครับเนี่ย มีตะป่าอ้อยครับที่บ้านเรารอๆมาปลูกไว้ครับ อยู่อำเภอหนองบัวไอ้ อำเภอศรีบุญเรืองครับจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ปลูกไว้ครับเนี่ยบ่ครับด้านหลังเนี่ยครับ ไว้งานนะครับถึงอ้อยนี่ถึงเวลาตัดแล้วครับไปมาเบิ่งครับว่าอ้อยเป็นยังไงตัดอ้อยเป็นนี่ที่เป็นราคาบ่ครับ เลยพามาเบิ่งอ้อยครับอยู่สองข้างทางครับเป็นป่าอ้อยของบ้านเฮาเหล่าล้อครับที่มาปลูกไว้ครับ บางว่าปีนี้คือดีได้ราคาดีอยู่ครับวันนี้ข้าวว่าอ้อยได้ราคาอยู่ครับ ก็ได้มาเบิ่งครับมาเบิ่งอ้อยครับกลางทางนี่ครับเห็นบ่ครับ สองข้างทางครับเป็นป่าอ้อยของบ้านเฮาเหล่าล้อครับ ปลูกไว้ครับได้มาเบิ่งว่าตัดก็ ตัดแล้วครับนี่ว่าปีนี้อ้อยราคาดีครับเลยมาเบิ่งครับมาเบิ่งอ้อยนำกันครับ อ้อยงามๆครับ